รถขุดคูโบต้าใช้ดีบริการที่หนึ่งครับ เยี่ยม
สวัสดีครับอยู่กับโยและคูโบต้าจันทบุรี วันนี้เรามาดูหน้างานรถขุดคูโบต้ากัน เราจะพามาพบกับเจ้าของรถขุด มาดูซิว่า เขาตัดสินใจเลือกอะไรเป็นที่หนึ่งในการซื้อรถขุดคูโบต้าถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย สวัสดีครับพี่ชัย
ครับพี่โย
พี่ชัยใช้ รถขุดคูโบต้ารุ่นไหนครับ
ผมใช้ KX 033 มาครับ
ครับแล้วพี่ชัยมีคูโบต้าอยู่กี่คันครับตอนนี้
อ๋อ ตอนนี้ก็4คันแล้วครับ แต่เป็นแทรกเตอร์
อ๋อ
รถขุดก็ใช้ KX นี่เป็นตัวที่2
ครับผมพี่ชัยใช้รถขุดคูโบต้าแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ รู้สึกใช้ก็ดีนะ การถ่วง balance หรืออะไรการขุดการยืนเนี่ย มันจะดีกว่าจะนิ่งจะไม่กระดก หรือการขุดการยืดการบูมอะไรพวกนี้นะท้ายมันจะไม่กระดก
ครับ
มันข้างๆจะว่าจะสมดุลดีกว่า
ครับแล้วพี่ชัยประทับใจอะไรกับรถขุดคูโบต้าครับ
อ๋อ รถขุดคูโบต้าคือประทับใจตรงที่ว่าความไวและบริการดีครับ บริการมันรวดเร็วไม่ผิดนัด นะ
ครับ
ก็รู้สึกประทับใจตรงนี้ทั้งรถขุดทั้งรถไถแหละครับ ผมไว้ใจรถขุดคูโบต้าให้เป็นที่หนึ่งครับ